สำบายดีครับ สำบายดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พี่น้องอยู่กับครูหนุ่ย22 เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพร้อมกับเสียงโหวด เสียงเครื่องดนตรีอีสานอีกหนึ่งชนิดครับ ที่ไพเราะเพราะพริ้งจับจิตจับใจ นั่นก็คือเสียงโหวดครับ มื้อนี้ครูหนุ่ยสิมาเว้าเรื่องโหวด เว้าอีหยัง สิมานำเสนอในเรื่องขององค์ประกอบของโหวดครับผม ในโหวดหนึ่งตัวนะครับ จะมีองค์ประกอบประกอบกันขึ้นมาอยู่หลายส่วนครับพี่น้องครับ มาดูกันเลยครับ ในส่วนที่ 1 ครับ จะกำเนิดเกิดโหวดมาบ่ได้ถ้าไม่มีในส่วนนี้ นั่นก็คือส่วนนี้ครับ ส่วนที่เป็น ส่วนที่ให้กำเนิดเสียงนะครับ ส่วนที่ทำให้กำเนิดเสียงนี่ครับ เรียงกันไปเป็นเหล่าเป็นเหล่านี่ เขาเรียกว่าลูกโหวดครับ ตรงนี้ อันนี้ลูกโหวดครับ ลูกโหวด หรือตัวโน้ตนั่นแหละครับ ตัวโน้ตที่เป็นโน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีนะครับ ลูกโหวดครับ จะมีขนาดหลั่นกันไปตามระดับเสียงของโหวดนะครับ อันนี้คือลูกโหวดครับ ต่อจากลูกโหวดเด้ นี่ อยู่ปลายหัวของโหวดนี่ครับ นี่ เขาเรียกว่าหัวโหวดครับ หัวโหวด ซึ่งทำมาจากขี้สูด ขี้สูด หรือภาษาไทยกลางจะเรียกว่าชันโรงนะครับ ชันโรงครับ ภาษาไทบ้านอีสานเฮาก็คือขี้สูดครับ นี่ ณ จุดนี้ จุดที่ 2 นะครับ องค์ประกอบที่ 2 ก็คือหัวโหวดครับ องค์ประกอบที่ 3 ครับ ด้านในครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไม้ไผ่ นะครับด้านในตัวนี้ที่เป็น ที่รองลูกโหวดเขาจะเรียกว่า แกนโหวดครับพี่น้องครับ ตรงนี้เรียกแกนโหวดนะครับแกนโหวด มีหน้าที่ก็คือเป็น ประคับประคองลูกโหวดนะครับมีหน้าที่คือประคับประคองลูกโหวดทั้งหมดนะครับเรียกว่าแกนโหวดนะครับ อันนี้คือองค์ประกอบหลักนะครับองค์ประกอบหลักสำคัญที่สุดของตัวโหวด1ตัวจะต้องมีนะครับ3องค์ประกอบหลักตัวนี้นะครับส่วนองค์ประกอบรองมีก็ได้บ่มีก็ได้คือตรงนี้ครับ เขาเรียกว่า พู่นะครับพู่โหวดเป็นเฉพาะเครื่องประดับครับเวลาเล่น ให้สวยงามนะครับมีก็ได้ไม่มีพู่ก็ได้ บ่จำเป็นบ่มีผลกระทบกับเสียงนะครับตัวนี้แค่ไว้ประดับให้พู่ใส่มีพู่สวยงามไว้ห้อย แค่นั้นครับอันนี้คือองค์ประกอบของโหวด1ตัวนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปจะมาบอก ในเรื่องโน้ตของโหวดนะครับ